พรรษาที่ 46 พุทธศักราช 2552 ณ เขารามโกฏ เมืองกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล
หลวงพ่อสนองกตปุญโญมีความดำริต้องการขยายงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ไกลออกไปทั่วโลก
ท่านจึงเดินทางมาจำพรรษาที่เขารามโกฏ เมืองกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล ซึ่งสามารถมองเห็นภูเขาหิมาลัยได้
หลวงพ่อได้ทำความรู้จักและศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของคนเนปาล ได้ทำให้ชาวบ้านทั้งในเมืองและชาวเขาเกิดความศรัทธา พากันมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกันมากมาย
พรรษาที่ 47 พุทธศักราช 2553 ณ วัดสังฆทานไทยเยอรมัน เขตเชิญไอเชอะ ติดกับเมืองเบอร์ลินประเทศเยอรมนี
ในปีพุทธศักราช 2552 ถึง 2553 หลวงพ่อสนองกตปุญโญได้เดินทางมาอบรมคอร์สสมาธิณประเทศเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์
ต่อมาจึงได้ตกลงซื้อที่ดิน พร้อมบ้านหลังหนึ่ง นามมูลนิธิพุทธภูมิ เพื่อให้เป็นสถานที่ปฏิบัติของชาวไทยและชาวยุโรป
ในช่วงเข้าพรรษา มีการออกเดินบิณฑบาตตามสถานที่ต่างๆ และสอนการปฏิบัติธรรม ทำให้ชาวยุโรปเกิดความตื่นตัว และรู้จักพุทธศาสนากันมากขึ้น
พรรษาที่ 48 พุทธศักราช 2554 เขื่อนมูลบน อำเภอคอนบุรี นครราชสีมา
บนที่ดินประมาณ 2,000 กว่าไร่ เหนือเขื่อนมูลบน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อสนองกตปุญโญ มีโครงการสร้างมหาวิทยาลัยคนเดินดิน สำหรับฝึกคนจนให้มีหลักธรรมและวิชาชีพพึ่งพาตนเองได้ เพื่อสร้างความสงบสุขและความพอเพียงให้เกิดมีแก่สังคมอย่างยั่งยืน
พรรษาที่ 49 พุทธศักราช 2555 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมกตปุญโญ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องจากหลวงพ่อสนองกตปุญโญท่านมีอาการอาพาธหนักมาหลายปีแล้ว แต่ด้วยการประพฤติปฏิบัติพิจารณาจนแยกกายกับเวทนาได้ ทำให้ท่านสามารถอดทนต่อเวทนาอันแรงกล้าทางกายได้อย่างน้อยคนที่จะทำได้ ไม่แสดงอาการอาพาธหนักให้เห็นตามภาวะอาการของโรคอย่างที่ควรจะเป็น
ท่านอาพาธโดยโรคความดันโลหิตสูงมานาน จนในที่สุดทำให้เกิดปัญหาทางหัวใจและทางไตตามมา แม้กระนั้นท่านก็ยังเมตตาทำกิจของสงฆ์อย่างต่อเนื่องโดยไม่บกพร่องและยังทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างไม่ย่อท้อ
คราที่ท่านอาพาธหนักในช่วงสุดท้าย ท่านประสงค์ที่จะอยู่ณสถานที่ที่สัปปายะอันเหมาะกับการเจริญภาวนา และได้มีดำริเลือกศูนย์ปฏิบัติธรรมกตปุญโญ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี และเลือกการดูแลรักษาโดยวิธีธรรมชาติ
ในเวลา 21:39 น.ของวันศุกร์ที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 อันเป็นวาระสุดท้าย ที่ทั้งสามโลกต้องโศกสลด เพราะถึงคราต้องสูญเสียผู้นำทางธรรมที่เป็นกำลังหลักในการเผยแผ่พุทธศาสนา
หลวงพ่อสนองกตปุญโญ ท่านได้ละสังขารและจากไปด้วยกำลังสติและบุญบารมีที่สมบูรณ์พร้อม ถึงซึ่งทางที่ท่านได้เคยพร่ำสอน และท่านได้เป็นแบบอย่างแห่งการกระทำนี้ ให้ได้เห็นเป็นประจักษ์พยานแก่ศิษยานุศิษย์ทุกท่าน
ท่านจากไปด้วยความสง่างามอันบริบูรณ์พร้อมด้วยองค์มรรค สู่ทางที่หลายท่านปรารถนา เป็นทางที่ยิ่งกว่าสุข และสมกับการที่ได้มีโอกาสมาสร้างมหาบุญบารมี ในฐานะของการเกิดครั้งสุดท้าย
หลวงพ่อสนองกตปุญโญ ได้ดำเนินงานเผยแผ่พระพุทธศาสนามาโดยตลอด ท่านใช้ทั้งกำลังกาย กำลังใจ และกำลังปัญญา เพื่อประโยชน์แห่งธรรม เพื่อความสุขของมวลมนุษย์ ด้วยความเมตตายิ่ง
ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าศิษยานุศิษย์ เพื่อให้ทุกคนได้มาร่วมกันสืบสานงานทางพุทธศาสนา ผ่านกิจกรรมต่างๆที่วัดสังฆทานจัดขึ้น และได้เห็นถึงความสามัคคีแห่งธรรม ได้บังเกิดขึ้นที่วัดสังฆทานแห่งนี้
และสิ่งที่ปรากฏในปัจจุบันได้แสดงแล้วว่า วัดสังฆทานซึ่งนำโดยหลวงพ่อสนองกตปุญโญ สามารถเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา
ทั้งจากคำสอนของหลวงพ่อ ทั้งจากคำของพระครูบาอาจารย์โดยตรง และจากธรรมะต่างๆจากสังฆทาน ไม่ว่าจะเป็นสื่อพิมพ์ ยุ โทรทัศน์ และอินเทอร์เน็ต อันแผ่ขยายไปยังพุทธศาสนิกชนได้อย่างกว้างขวาง
อีกทั้งท่านยังเกื้อหนุนช่วยเกี่ยวกับสุขภาพกาย โดยสนับสนุนการรักษาแก่ประชาชนด้วยการแพทย์แผนไทย โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ
นอกจากนี้ หลวงพ่อสนอง ท่านยังเป็นต้นแบบของความกตัญญูกตเวที ทั้งต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ดังคำกล่าวที่ว่าไว้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ประเสริฐที่สุดในโลก ให้หมดใจ ตายแทนได้
และท่านได้สนองคุณต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แม้ขณะที่ท่านเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่หรือจากไปแล้ว ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่เหล่าศิษยานุศิษย์มาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน
ในวาระนี้ ขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าเหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้กระทำมา รวมทั้งบุญแห่งความกตัญญูกตเวที ขอบูชาน้อมคุณถวายบุญแด่หลวงพ่อสนองกตปุญโญ อันเป็นดุจร่มโพ ร่มไทร ร่มแห่งธรรม เป็นร่มที่ให้ความร่มเย็นทางปัญญาแก่เหล่าศิษยานุศิษย์ไปตราบนานเท่านาน
ด้วยใจมุทิตาสการะแด่หลวงพ่อสนองกตปุญโญ โดยความเคารพอันสูงยิ่งจากศิษยานุศิษย์ทุกท่าน